ครับผมช่างหนึ่งครับจากทวันโซลาเซลล์นะครับวันนี้เราก็อยู่กันที่บ้านซูบิกรมนะครับจะอยู่ในกทมนะครับแล้วก็อยู่ในเข่ลัดเพ้าเนาะนะครับในการติดตั้งในส่วนของด้านหลังนะครับเป็นทาเป็นห้องพักนะครับรายเดือนนะครับก็มีการใช้ไฟนะครับกลางวันแล้วก็คืนแน่นอนนะครับที่นี่เดิมทีนะครับติดเสียค่าไฟอยู่ประมาณเดือนหนึ่งสี่ถึงห้าหมื่นบาทต่อเดือนนะครับท่านเจ้าของก็เลยทําการติดต่อนะครับอยากจะเซฟค่าไฟนะครับทั้งกลางวันด้วยนะครับกลางคืนด้วยนะครับให้โจทย์เรามานะครับว่า จะมีการใช้ไฟประมาณนี้กันวันเท่านี้นะครับก็คือเท่านี้นะครับผมก็เลยออกแบบในส่วนการติดตั้งเนี่ยเป็น2พาร์ทนะครับเพราะว่าจะมีในส่วนของตึกเนี่ยจะเป็น2ชุดนะครับแยกออกจากกันนะครับที่นี่เราติดตั้งเป็นระบบออนล็อบกิดไฮบิดนะครับก็ขนาดประมาณ45ิกิโลวัตต์นะครับเพื่อช่วยเซฟค่าไฟเดือนหนึ่งประมาณ30 0 0 0บาทนะครับเพื่อให้ท่านเจ้าของก็จะจ่ายค่าไฟถูกลงนะครับแล้วก็อะไรในส่วนของคอสในการติดตั้งเนี่ยก็จะได้กลับทุนคืนกลับมาเร็วขึ้นนะครับยังไงก็ระยะยาวเนี่ยกำไรแน่นอนนะครับตัวนี้ก็ แผงที่เราใช้นะครับทั้งหมดจะเป็นแผงขนาด5 5 0วัตต์นะครับเป็นโมโนฮาร์ฟเซลนะครับแล้วก็เป็นแผงพวกเกจเทียวันนะครับเพราะนั้นในเรื่องการใช้งานนะครับมาตรฐานแน่นอนนะครับระยะการใช้งานยาวๆนะครับยังไงก็คุ้มค่าแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของอิเวอร์เตอร์ที่นี่เราติดตั้งในส่วนของเป็นตัวออนกริดไฮบริดนะครับออนกริดไฮบริดนะครับก็ติดตั้งเป็นชุดละ22กิโลวัตต์นะครับแยกออกจากกันนะครับชุด22กิโลวัตต์นะครับ โดยจะมี1ชุดนะครับที่ลูกค้าติดตั้งก่อนด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของออนกิตนะครับเราก็สามารถเอาตัวออนกิตเก่าเนี่ยไม่จะเป็นต้องถอดออกนะครับเอามาสามารถเชื่อมต่อนะครับในช่วยในการช่วยกประหยัดค่าไฟกลางวันนะครับแล้วก็ช่วยในการชาร์จแบตกลับมาด้วยนะครับในส่วนของฟังก์ชัน AC coupling นะครับเผื่อบางท่านเนี่ยที่ใช้ระบบไฮบริดหรือมีอีเวอร์เตอร์ออนกิตตัวเก่านะครับอยู่แล้วจะต้องเอาทิ้งไหมซื้อตัวใหม่ไหมนะครับอันนี้จะได้เห็นในการติดตั้งนะครับว่าไม่จะเป็นต้องถอดทิ้งเลยสามารถเอามาใช้ นะครับร่วมกันได้เลยนะครับช่วยกันชาร์แบตได้สบายๆเลยนะครับเดี๋ยวยังไงก็ตามผมไปดูการติดตั้งภายในนะครับได้เลยนะครับตามได้เลยครับในส่วนของตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับเราจะติดในส่วนของบนหลังคานะครับที่เป็นห้องพักแบบนี้นะครับอย่างนี้ครับเดี๋ยวจะมีสองสองสองตึกนะครับระยะยากกันนะครับจะเป็นโซนของโซนหนึ่งนะครับแล้วก็โซนสองดูด้านนี้นะครับโดยแผงทั้งหมดจะติดตั้ง อยู่ประมาณทั้งหมดที่ใช้แผนหด80แผงน,นะครับโดยแยกกระติดตั้งนะครับเป็นหลังคาเป็นชุดเป็นชุดเป็นชุดนะครับชุดหนึ่งก็ประมาณสัก40แผงน,นะครับต่อชุดนะครับจะมีอยู่2-3ชุดนะครับที่ติดตั้งอยู่นะครับเดี๋ยวจะาสารวจถ่ายภาพมุมสูงให้ดูนะครับเดี๋ยวไงติดตามใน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 ,ในวิดีโอนะครับ ตอนนี้เรามาดูในส่วนของจุดที่2นะครับในการติดตั้งในส่วนของอิเล็เตอร์แล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ชุดไฟนะครับก็คือที่นี่เขาทําเป็นในส่วนของห้องพักห้องพักนะครับห้องเช่านะครับรายเดือนนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีการใช้ไฟกลางวันกลางคืนนะครับค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยต้องติดตั้งจะเป็น2อ2สองสองชุดชุดนะครับ2ตึกนะครับแยกออกจากกันนะครับตึกที่ที่1เราก็ติดไปแล้วนะครับเป็น22กิโลวัตต์นะครับแล้วก็ตึกนี้ก็เป็น22ิกิโลวัตต์นะครับแต่สําหรับตึกนี้นะครับ ก็คือเดิมทีในลูกค้าเนี่ยใช้ในส่วนของออนกิตอยู่แล้วนะครับอยากจะช่วยมาช่วยในส่วนของเซฟค่าไฟในช่วงคืนด้วยนะครับก็เลยต้องใส่เป็นระบบเป็นไฮบิดนะครับเป็นระบบไฮบิดขึ้นมาแล้วก็ใช้เป็นอิเอ็อนกิ์นะช่วยในการใช้แบตเตอรี่ใช้เป็น AC ซีคูปปิ้งนะครับถ้าเรามาลองดูระบบรวมๆนะครับตัวนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับใช้งานเรียบร้อยนะครับก็ดูจากตัวแรกนะครับจะเป็นโซลิจะเป็นของตัวอิเลเตอรอนิกส์นะครับตัวนี้ก็ติดเป็นโซลานะครับ10กิโลวัตต์3เฟสนะครับ ตัวนี้ก็ติดตั้งแผงทั้งหมด11กิโลวัต์เหมือนกันนะครับส่วนตัวที่2ก็จะเป็นเนี่ยตัวนี้จะเป็นไฮบริดนะครับที่ผมเลือกใช้ก็ยังเป็นของอเอลวิสทอปซันนะครับเป็นเครื่องเบเยเย่เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็เป็น10กิโลวัตต์สามเฟสเป็นออนออฟกินไฮบริดนะครับอตอนนี้ก็รันเครื่องปกตินะครับแผงติดตั้งจากบนลังคาด้านบนนะครับก็ลงมาที่ตรงนี้นะครับเนี่ยเข้ามาที่ตู้คอนโทรลไฟนะครับ ตอนนี้ที่ยังใช้ได้เหมือนเดิมก็คือเป็นตู้ป้องกันการลุกติดนะครับการลามไฟนะครับต่างๆก็คือถ้ามันอักเสบจริงจริงนะครับมันก็จะลุกแก้ภายในแล้วก็จะดับไปนะครับเราก็จะมาสวิตช์ได้ปกติง่ายง่ายนะครับปลอดภัยนะครับปลอดภัยสําหรับเกือบทุกทุกานะครับส่วนแบตเตอรี่นะครับที่นี่แบตเตอรี่เป็นลิเธียมนะครับพอสเชตเหมือนเดิมนะครับแต่ที่นี่จะเป็นขนาดใหญ่กว่านะครับอยากจะช่วยเซฟกลางคืนได้มากกว่านะครับตังนี้จะเป็นขนาด300อแอมป์นะครับหรือ15กิโลวัตต์นะครับมีทั้งหมด1 2 3นะครับ เพราะฉะนั้นที่นี่สามารถแบ็กอัพไฟช่วงกลางคืนได้ถึง45หน่วยนะครับ45หน่วยช่วยเซฟค่าไฟได้เดือนหนึ่งประมาณเกือบพันบาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับช่วงกลางคืนนะครับส่วนกลางวันเนี่ยเขาเซฟอยู่แล้วนะครับกลางวันเซฟอยู่แล้วนะครับติดตั้งนะครับให้เรียบร้อยมาตรฐานนะครับครับเรามาดูในส่วนของงานติดตั้งนะครับในส่วนของอนเวอร์เตอร์นะครับตู้ไฟต่างๆแล้วก็พวกบรเตอรียต่างนะครับที่อยู่ที่ที่นี่นะครับเดี๋ยวเราตามดูนะครับข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีนะครับอีวอร์เตอร์นะครับสองตัวนะครับตัวละสิบกิโลวัตต์เนาะเดิมทีเนี่ยลูกค้ามีการติดตั้งไว้แล้วนะครับสิบเคนะครับแต่เรื่องอด้วยการใช้ไฟมากขึ้นนะครับก็เลยอยากจะเพิ่มในการประหยัดมากขึ้นนะครับโดยเดิมทีเนี่ยติดเป็นตัว l อทับซันนะครับเป็นสิบกิโลวัตต์สามเฟสนะครับตัวนี้เป็นไฮบริดออนออฟกิจเนาะอ่าส่วนตัวที่สองนะครับก็ติดตั้งใหม่นะครับติดตั้งใหม่ก็จะเป็นของเดย์เย่นะครับเดย์เย่เหมือนกันคือทํางานเป็นระบบซิงโครไนซ์กันนะครับสองตัวนี้ทํางานรร่วมกัันนะคบ ถ้าเป็น10กิโลวัตต์ทั้งหมดจะติดตั้งอยู่ที่แผงทั้งหมด22กิโลวัตต์นะครับเพื่อทั้งใจในภาคกลางวันนะครับแล้วก็เก็บลงชาร์จแบตเตอรี่ในภาคคืนนะครับเราไปดูงานรวมๆก่อนนะครับตอนนี้ก็อิเวอร์เตอร์ทั้ง2ตัวนี้ก็รับกันในการติดตั้งนะครับรับการในส่วนของอิเวอร์เตอร์10ปีนะครับนี่ก็ติดตั้งนะครับรูปแบบดูมาตรฐานนะครับตามมาตรฐานลิงสายต่างๆนะครับเก็บการเก็บสายต่างๆค่อนข้างเรียบร้อยนะครับให้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของตู้นะครับตู้คอมบรเดอร์ก็คือเป็นตู้นะครับตู้เหล็กตู้กระจกนะครับตอนนี้ก็จะใช้เป็นมาตรฐานเหมือนเดิมนะครับป้องกันการลุกติดนะครับการลาไฟต่างๆนะครับหนึ่งตู้ก็สามารถคอนโทรลในส่วนของโซล่าเซลล์ได้2สตริง2ชุดนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ RCBO นะครับของฝั่ง a c 3เฟสนะครับติดตั้งให้มาตรฐานนะครับตอนนี้การเดินระบบต่างๆก็เพื่อให้เซฟตี้ให้มากที่สุดนะครับ โดยจะแยกออกตัวใครตัวมันเลยนะครับจะไม่เราจะไม่ไม่ได้ทําเป็นตู้ใหญ่ตู้รวมนะครับแยกออกตัวใครตัวมันนะครับก็มาติดตั้งคนคนละคนละครั้งนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือทางานร่วมกันเป็น20กิโลวัตต์นะครับชุดนี้สามารถช่วยเรานะครับประหยัดค่าไฟได้นะครับเดือนหนึ่งประมาณหนึ่งหมื่นสองพันบาทถึงหนึ่งหมื่นสบานบาทนะครับต่อเดือนนะครับกลางวันก็ใช้จ่ายในบบก่อนนะครับเหลือจากการใช้งานเขาถึงจะมาเก็บที่แบตเตอรี่ให้นะครับตัวนี้แบตเตอรี่ที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ของ ไอ้กิจสัต์นะครับก็จะเป็นตัวแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับลูกละ200แอมป์นะครับลูกละ200แอมป์ก็คือเก็บไฟให้เราได้ประมาณลูกละ10หน่วยนะครับ10หน่วยกระแฟ้านะครับตัวนี้3ลูกนะครับรวมกันนะครับก็จะเป็น30หน่วยสามารถช่วยเซฟค่าไฟในช่วงของกลางคืนได้นะครับเดือนหนึ่งประมาณ4,500บาทต่อเดือนนะครับโดยเฉพาะคืนนะครับส่วนกลางวันเนี่ยเซฟจะากลางวันอยู่แล้วนะครับก็สำหรับ นะครับลูกค้าท่านไหนที่ชอบระบบเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับ้านร่านแบบนี้นะครับก็ลองติดต่อสอบถามกับร้านตะวันโซล่าเซลล์ของเราดูนะครับติดเบอร์โทรผมช่นหนึ่งครับ0 9 6 2 6 5 2 4 6 5นะครับสำหรับนี้ก็สวัสดีครับ